พริกไทยถือว่าเป็นพืชสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งที่สามารถใช้ในการไล่และกำจัดแมลงได้ เพราะว่าพริกไทยจะมีสารประกอบที่เป็นสารเปปเปอรีนและก็กรดไฮโดรคลอริก สามารถที่จะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของพวกแมลงหรือสัตว์ขนาดเล็กได้ ในวันนี้เราก็เลยจะมาสาธิตวิธีการใช้พริกไทยในการไล่และกำจัดแมลงสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการตำพริกไทยหรือบดพริกไทยก่อน เพื่อที่จะดึงเอาสารที่มีอยู่ในตัวของพริกไทยออกมาใช้งานได้มากที่สุด หลังจากที่เราตำหรือเราบดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปแช่กับน้ำเปล่า ใส่น้ำยาล้างจานลงไปอีกครึ่งช้อน จะอาศัยเป็นสารจับใบเพื่อที่จะคงสภาพของสารที่มีอยู่ในพริกไทยเนี่ยให้อยู่ได้นานที่สุด คนให้ละลายเข้ากันให้ดีก่อน หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ แช่ทิ้งไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที ก็สามารถที่จะกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำไปใช้งานได้เลย จะนำมาฉีดพ่นกับพืชผักต่างๆ ที่มีแมลงรบกวน หรือใช้เป็นการฉีดพ่นเพื่อที่จะขับไล่แมลงได้ ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นก็คือ จะเป็นช่วงที่มีอากาศเย็น ซึ่งเราจะฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนของต้นไม้หรือต้นพืชของเรา การใช้พริกไทยในการไล่และกำจัดแมลงเราสามารถใช้ได้ประจำทุกสัปดาห์ สูตรนี้สามารถที่จะใช้ในการไล่และกำจัดแมลงได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงที่คลานตามดินคลานตามกระถางนะครับ เช่นพวกมด พวกกิ้งกือ ก็สามารถที่จะไล่ได้ นอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะใช้ในการไล่และกำจัดพวกหนอน เพลี้ยแมลงปีกแข็งต่างๆ สามารถใช้ได้หมดเลย เป็นสูตรที่สามารถทำได้ง่าย ไม่ต้องเสียเวลาในการหมัก สามารถที่จะทำแล้วใช้งานได้ทันที ถือว่าเป็นประโยชน์และก็ลดการพึ่งพาสารเคมีลงไปอีกทางหนึ่ง สูตรการไล่และกำจัดแมลงด้วยพริกไทยสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรไล่และกำจัดแมลงด้วยพริกไทยพริกไทยถือว่าเป็นพืชสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งที่สามารถใช้ในการไล่และกำจัดแมลงได้ เพราะว่าพริกไทยจะมีสารประกอบที่เป็นสารเปปเปอรีนและก็กรดไฮโดรคลอริก สามารถที่จะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของพวกแมลงหรือสัตว์ขนาดเล็กได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกมดหนอนเพลี้ยและก็แมลงปีกแข็งต่างๆทำให้แมลงเหล่านี้เป็นอัมพาตแล้วก็ตายไปในที่สุด แล้วก็ยังมีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยที่แมลงไม่ชอบนะครับถ้าเขาได้กลิ่นเขาก็จะหนีย้ายถิ่นที่อยู่ ในวันนี้เราก็เลยจะมาสาธิตวิธีการใช้พริกไทยในการไล่และกำจัดแมลง สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือพริกไทย เราสามารถใช้ได้ทั้งพริกไทยขาวพริกไทยดำพริกไทยป่น ต่อมาก็จะเป็นน้ำยาล้างจาน น้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดเราจะใช้หนึ่งลิตร นอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ในการตำก็คือเราจะใช้เป็นครกที่เหลือก็จะมีอุปกรณ์ในการกรองแล้วก็อุปกรณ์ในการฉีดพ่นนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการตำพริกไทยหรือบดพริกไทยก่อน เพื่อที่จะดึงเอาสารที่มีอยู่ในตัวของพริกไทยออกมาใช้งานได้มากที่สุดสำหรับพริกไทยนะครับเราจะใช้แค่ครึ่งช้อนก็พอ ก็คือปริมาณที่ใช้จะมีความเหมาะสมกับการใช้ในการฉีดพ่นเพื่อที่จะใช้กำจัดพวกแมลง ใช้ไล่แมลงได้ ถ้าเกิดเราใช้เยอะกว่านี้จะทำให้ใบของพืชผักเนี่ยไหม้สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้ที่เราไปฉีดพ่น หลังจากที่เราตำหรือเราบดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปแช่กับน้ำเปล่า ใส่น้ำยาล้างจานลงไปอีกครึ่งช้อน จะอาศัยเป็นสารจับใบเพื่อที่จะคงสภาพของสารที่มีอยู่ในพริกไทยเนี่ยให้อยู่ได้นานที่สุด คนให้ละลายเข้ากันให้ดีก่อน หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็จะแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที ครับหลังจากที่เราแช่ไว้แล้วครึ่งชั่วโมงก็สามารถที่จะกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำไปใช้งานได้เลยสำหรับใครที่ต้องการใช้ในปริมาณที่มากกว่านี้ท่านสามารถเทียบอัตราส่วนได้ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นก็คือน้ำหนึ่งลิตรต่อพริกไทยครึ่งช้อน จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับนำไปใช้งานได้เลย สำหรับวิธีการใช้งานนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะนำมาฉีดพ่นกับพืชผักต่างๆที่มีแมลงรบกวนหรือใช้เป็นการฉีดพ่นเพื่อที่จะขับไล่แมลงได้ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆกล้าไม้ต่างๆเราสามารถฉีดพ่นได้เลยแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นก็คือจะเป็นช่วงที่มีอากาศเย็นไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันซึ่งเราจะฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนของต้นไม้หรือต้นพืชของเราโดยเฉพาะพวกมดพวกแมลงต่างๆที่อยู่ในบริเวณกระถางนะครับสามารถที่จะฉีดพ่นเพื่อที่จะกำจัดและก็ขับไล่ได้สำหรับพืชผักที่เราใช้ในการฉีดพ่นนะครับถ้าเกิดต้นไหนเราเห็นเป็นลักษณะการโดนทำลายของพวกแมลงศัตรูพืชเราก็จะฉีดพ่นทั้งด้านบนและด้านล่างของใบตัวนี้ลักษณะของกะเพราต้นนี้ก็คือจะโดนเพลี้ยเข้าทำลายการใช้พริกไทยในการไล่และกำจัดแมลงเราสามารถใช้ได้ประจำทุกสัปดาห์หรือถ้าเกิดเราสังเกตเห็นพวกแมลงเข้ามาทำลายพืชผักต้นไม้ของเราสามารถที่จะทำแล้วก็นำไปใช้งานได้ทันทีนะครับ สูตรนี้สามารถที่จะใช้ในการไล่และกำจัดแมลงได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงที่คลานตามดินคลานตามกระถางนะครับเช่นพวกมดพวกกิ้งกือก็สามารถที่จะไล่ได้นอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะใช้ในการไล่และกำจัดพวกหนอนเพลี้ยแมลงปีกแข็งต่างๆสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับวิธีการใช้พริกไทยไล่และกำจัดแมลงถือว่าเป็นวิธีการที่สามารถที่จะทำได้ง่ายเหมาะกับคนที่ปลูกพืชไว้รับประทานเองซึ่งเป็นการอาศัยสมุนไพรที่เรามีอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องเสียเวลาในการหมักสามารถที่จะไล่และกำจัดแมลงได้ทุกชนิดถือว่าเป็นประโยชน์และก็ลดการพึ่งพาสารเคมีลงไปอีกทางหนึ่งท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองและก็ทำใช้งานดูได้สูตรการไล่และกำจัดแมลงด้วยพริกไทยสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ